กระชายสมุนไพรไทยดีเยี่ยมกว่าโสม สรรพคุณดีกว่า ราคาถูกกว่า กระชายสมุนไพรไทยดีเยี่ยมกว่าโสม สรรพคุณดีกว่า ราคาถูกกว่า ทำไมต้องเสียเงินซื้อโสมแพงๆกินไปทำไม ในเมื่อสมุนไพรไทยตัวนี้ดีกว่า และราคาถูกกว่าหลายเท่า ในเมื่อราคาถูกกว่า แถมยังรักษาโรคไตได้อีกด้วย ซื้อโสมแพงๆทำไม ในเมื่อสมุนไพรไทยพื้นบ้านก็มีประโยชน์เท่ากัน สรรพคุณเท่าเทียมกัน ราคาถูกกว่า แถมหาซื้อง่ายในบ้านเรา ไม่ว่าโสมชนิดไหนมีคุณสมบัติพิเศษ คือสารทั้งหลายในโสม สารดีและสารร้าย มันไม่สามารถถูกขับออกจากร่างกายได้ รับประทานแล้วจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกาย คือบางตัวรับประทานเข้าไป ขับถ่ายล้างออกไปได้ หรือบางทีกินหัวไชโป๊ กินอะไรไปก็ล้างออกหมด แต่โสมล้าง ล้างเท่าไหร่ไม่ออก พอกินไปนานๆ มันจะหมุนเวียนอยู่ในร่างกายเรา ทำให้เลือดเหนียว เลือดเหนอะ แล้วจะเดินตัวแข็ง แขนแข็ง ขาแข็ง ยืดขาลำบาก นั่งนานๆไม่ได้ นั่งนานจะลุกลำบาก นั่นเป็นผลจากการกินโสม ในประเทศไทยเรามีสมุนไพรไทยตัวหนึ่ง เหมือนโสมทุกอย่างในด้านดี คุณประโยชน์ด้านดีเหมือนโสมทุกอย่าง เสียอย่างเดียวมันไม่มีสารพิษแบบโสม ราคาเลยถูกกว่าเยอะ ตัวนั้นคือกระชาย แล้วกระชายที่ดีที่สุดต้องเป็นกระชายเหลือง กระชายเหลืองคือกระชายที่ใช้ปรุงเครื่องแกงต่างๆ คุณสมบัติของกระชายที่มีตัวยาสูงสุดคือ กระชายเหลือง รองลงมาคือ กระชายแดง และตัวบ๊วยคือ กระชายดำ ที่คนไทยเราไปเห่อ และไปโปรโมท ตัวบ๊วยคือ กระชายดำ จนทำให้ราคาแพง แล้วก็เอาไปกินกันยกใหญ่ เรื่องมีอยู่ว่าครั้งหนึ่ง อาจารย์สุทธิวัฒน์ คำพา ท่านไปบรรยายที่จังหวัดเลย คนมีปัญหาโรคไตถามว่าจะต้องกินอะไร อาจารย์แนะนำให้ดื่มน้ำกระชาย คนอีสานเขาไม่รู้จักกระชาย แต่เขาพยายามไปหามา เขาไปขุดหัวกระชายดำมาให้ดู อย่างนี้ใช่หรือเปล่า ธรรมดาสมุนไพรสีดำทุกชนิดจะช่วยบำรุงไต ไม่ว่าจะเป็นขิงดำ กระชายดำ ไพลดำ อาจารย์เห็นว่าเป็นกระชายดำก็บำรุงได้ จึงบอกว่าให้เอาไปดื่ม ปรากฏว่าหลังจากนั้นหายจากโรคไต เลยล่ำลือกันไปใหญ่ว่า กระชายดำรักษาไตได้ แล้วต้องเป็นกระชายดำจังหวัดเลย เพราะว่าคนหายคนแรกอยู่ที่จังหวัดเลย จนกระทั่งกระชายดำราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท กระชายธรรมดากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ต่อมาอาจารย์สุทธิวัฒน์พูดชี้แจงความจริงทางรายการวิทยุ จนตอนนี้กระชายดำเหลือกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระชายเหลืองกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ทำเอากระชายเหลืองขึ้นราคา เพราะคนดื่มกันมาก และทำเป็นเครื่องดื่มได้อร่อย วิธีทำคือ เอากระชายมาตำหรือปั่น แล้วคั้นน้ำ จะได้หัวเชื้อกระชาย ถ้าอยากให้ไม่มีกลิ่นฉุน ก็ใส่ ใบกระเพรา ใบโหระพา ลงไปด้วย จะได้ช่วยดับกลิ่นกระชาย แต่จะได้สรรพคุณคือ เพิ่มเม็ดเลือดขึ้นมา คนที่นิยมกิน หญ้าปักกิ่ง กินแล้วท้องอืด ถ้าใส่น้ำกระชายลงไป จะเสริมสรรพคุณหญ้าปักกิ่งให้ดีขึ้น น้ำใบบัวบก ผสมกับน้ำกระชาย บำรุงสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ดีมาก สูตรมาตรฐาน วิธีทำน้ำกระชายสำหรับดื่ม นำเอากระชายเหลือง กระชายที่ใส่ผสมในเครื่องแกง มาห้าร้อยกรัม ครึ่งกิโลกรัม ปั่นกับน้ำสองลิตร แล้วกรอง เอาแต่น้ำ ถ้ากลัวกลิ่นกระชายไม่หอม ให้ใส่ใบกระเพรา ใบโหระพา หรือใบบัวบก อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะใส่ทุกอย่างก็ได้ลงปั่น และถ้าเป็นใบบัวบก จะช่วยบำรุงสมองได้ด้วย ไม่มีกลิ่นกระชาย นำมาดื่มได้ทันที เหลือเก็บไว้ในตู้เย็น ปรุงรส เพิ่มเติมเพื่อความอร่อยให้ดื่มง่าย สำหรับคนไม่ชอบกลิ่นกระชาย เวลาดื่มให้รินน้ำกระชายเพียงครึ่งแก้ว แล้วเติมสไปซ์หรือเซเว่นอัพ ถ้าเป็นเด็กเฮลบูบอยสีเขียวจะหอมมาก และใส่โซดา ส่วนผสมไม่มีสูตรตายตัว ให้ถือเอาความอร่อย ความถูกปากถูกใจผู้ดื่มเป็นสำคัญ เด็กๆ ถ้าให้ดื่มบ่อยๆ จะไม่ค่อยป่วย ผู้ใหญ่ดื่มเป็นประจำจะทำให้หัวใจแข็งแรง บำรุงไต บำรุงหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงกระดูก ปรับความดัน สูงไปหรือต่ำไป ปรับให้พอดี และปรับฮอร์โมนผู้หญิง เพราะมีฮอร์โมนมากไป จะเป็นมะเร็งเต้านม ฮอร์โมนน้อยไปก็จะเป็นมะเร็งมดลูก กระชายจะปรับให้สมดุล ใครความดันมากก็จะลด ใครความดันต่ำก็จะเพิ่ม ประโยชน์ของกระชาย กระชายไม่เพิ่มฮอร์โมน แต่ปรับฮอร์โมน คนกระดูกผุ กระดูกพรุน หมอบอกว่าเป็นโรคกระดูกบาง ให้ดื่มพักเดียว ไปตรวจใหม่ หมอจะงงว่าทำไมกระดูกตัน น้ำกระชายยังเป็นตัวหนึ่งที่บำรุงสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน สรรพคุณของกระชาย ในน้ำกระชายหนึ่งแก้ว มีคุณค่าสูงกว่านมหนึ่งแก้ว หลายๆเท่า มีวิตามินซี บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า และแคลเซียม ช่วยให้เส้นผมแข็งแรง ผมขาวกลับดำ ผมบางกลับหนา มีแคลเซียมสูง ช่วยบำรุงเส้นเอ็นให้แข็งแรง กระดูกไม่เปราะบาง ช่วยบำรุงหัวใจ ระบบกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง เต้นสม่ำเสมอ ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น ช่วยย่อยอาหาร แก้โรคกระเพาะ ช่วยขับลม แก้ลมจุกเสียด แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยเจริญอาหาร แก้โรคในช่องปากและคอ แก้โลหิตเป็นพิษ ถอนพิษต่างๆ แก้ปวดมวนในท้อง แก้บิดมูกเลือด เป็นยาขับปัสสาวะ เป็นยารักษาริดสีดวงทวาร รักษาแผลในปาก กลาก เกลื้อน บำรุงสมอง เพราะช่วยให้เลือดเลี้ยงสมองส่วนกลางดีขึ้น ถ้ากินคู่กับใบบัวบก จะบำรุงสมองได้โดยตรง ต้องกินเป็นประจำเพื่อป้องกันความจำเสื่อม ปรับสมดุลของความดันโลหิตให้พอดี ไม่ให้สูงมากหรือต่ำมากเกินไป ช่วยบำรุงตับไตให้แข็งแรง ช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้น ดูแลระบบมดลูก รังไข่ กระเพาะปัสสาวะ ดูแลหูรูดกระเพาะปัสสาวะให้แข็งแรง ช่วยฟื้นฟูต่อมไร้ท่อต่างๆ เช่นต่อมไทรอยด์ ต่อมใต้สมอง ต่อมหมวกไตและตับอ่อน เมื่อต่อมไทรอยด์ปกติดี จะไม่เป็นโรคคอพอก และยังมีส่วนในการช่วยลดกรดยูริก ช่วยบำรุงมดลูก แก้ตกขาว ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจน ในเพศหญิง เนื่องจากถ้าผู้หญิงมีฮอร์โมนเพศหญิงในตัวมากเกินไป ก็อาจเป็นมะเร็งเต้านม หรือถ้ามีน้อยไปก็อาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูก ช่วยซับน้ำคาวปลา สตรีหลังคลอดบุตร ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในเพศชาย ควบคุมไม่ให้ต่อมลูกหมากโต แก้ปัญหาไส้เลื่อน ใช้เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลัง ทำให้กระปรี้กระเปร่า และใช้บำบัดโรคกามตายด้าน ทำให้กระชุ่มกระชวยมีกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ อย่างเห็นได้ชัดอีกด้วย กระชายถ้านำไปเปรียบเทียบกับโสม ราคามันต่างกันราวฟ้ากับดิน กระชายยอดเยี่ยมกว่า สรรพคุณดีกว่า ราคาถูกกว่า ทราบแล้ว ขอเชิญทุกท่าน รีบหามาทานด่วน อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ